สหรัฐเผยคลิป F35 โชว์ทิ้งระเบิดนิวเคลียร์ยุทธวิธีใหม่ครั้งแรก หวังข่มขวัญจีนโสมแดง กองทัพสหรัฐเผยแพร่วิดีโอคลิป F35 ทิ้งระเบิดนิวเคลียร์ทางยุทธวิธีใหม่เป็นครั้งแรก หวังส่งคำเตือนไปถึงจีนและเกาหลีเหนือ กองทัพอากาศสหรัฐได้เผยแพร่ภาพของเครื่องบินรบขับไล่ล่องหน F35 ซึ่งจำลองการทิ้งระเบิดนิวเคลียร์ทางยุทธวิธี B6112 เป็นครั้งแรก โดยวิดีโอดังกล่าวแสดงให้เห็นถึงการปล่อยอาวุธจากเครื่องบินรบล่องหนที่บินด้วยความเร็วเหนือเสียงของ F35 ซึ่งเป็นเครื่องบินรบรุ่นที่ ห้า ของตะวันตกเพียงรุ่นเดียวที่สามารถพกพาอาวุธนิวเคลียร์ได้ และเนื่องจากปัญหาที่เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องกับ F35 รุ่นอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็น F35 บี และ ซี รวมทั้ง F35 เอ จึงทำให้ F35 นี้เป็นเครื่องบินรบรุ่นเดียวที่สามารถบินได้ด้วยความเร็วเหนือเสียง คาดว่าเครื่องบินรุ่นดังกล่าวนี้กว่า สามพัน ลำ จะถูกนำไปใช้งานทั่วโลก โดยสหรัฐและลูกค้าที่จะนำไปใช้ป้องกันประเทศจำนวนมาก โดยมีคำสั่งซื้อจากต่างประเทศมากที่สุดได้แก่ญี่ปุ่น อังกฤษ และเกาหลีใต้ เนื่องด้วยความสามารถด้านนิวเคลียร์ของเครื่องบินรบรุ่นดังกล่าว และความสามารถในการหลบหลีกเรดาร์ขั้นสูง ตลอดจนระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์ที่ทันสมัย และการบินระยะไกล นอกจากนี้แล้วเหล่าพันธมิตรของสหรัฐยังต้องการเครื่องบินรบรุ่นนี้เพื่อใช้กับกองเรือทิ้งระเบิดนิวเคลียร์ขนาดใหญ่ ซึ่งมีศักยภาพสูงอีกด้วยทั้งนี้แล้ว B6112 เป็นหนึ่งในยุทโธปกรณ์ที่มีราคาแพงที่สุดในโลก และมีน้ำหนักอยู่ที่ประมาณ สามร้อยยี่สิบ กิโลกรัม มีราคาแพงกว่าน้ำหนักในการผลิตทองคำเสียอีก ระเบิดแต่ละชนิดจะขึ้นอยู่กับประเภทของเป้าหมาย สามารถผลิตได้สูงสุดโดยรวมคือ สี่แสน ตัน เมื่อเทียบกับระเบิดนิวเคลียร์ที่ทิ้งลงที่นางาซากิ โดยกองทัพอากาศของสหรัฐเมื่อเดือนสิงหาคมปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบแปด ที่มีน้ำหนักอยู่ที่ สองหมื่นห้าพัน ตัน ดังนั้นแล้ว B6112 จึงเป็นอาวุธที่มีความเหมาะสมอย่างยิ่งสำหรับสงครามนิวเคลียร์ เนื่องจากมีความยืดหยุ่นสูง แม้ว่าจะมีราคาที่สูงตามมาด้วยเช่นเดียวกัน แต่ยังคงเป็นข้อห้ามในการใช้ปริมาณที่มาก และเป็นที่น่าสังเกตว่ายิ่งหัวรบนิวเคลียร์ที่มีขนาดเล็กมากขึ้นเท่าไหร่ ก็จะยิ่งทำให้ใช้งานได้ง่ายขึ้นและมีความสะดวก คาดว่ากองทัพสหรัฐจะมีแนวโน้มที่จะใช้งานในรุ่น B6112 นี้มากขึ้น นอกจากนี้แล้วการทดสอบระเบิดนิวเคลียร์ B6112 จากเครื่องบินรบที่มีจำนวนมากขึ้นเรื่อยๆ เกิดขึ้นท่ามกลางความพยายามของสหรัฐในการปรับปรุงกองกำลังนิวเคลียร์ของตนให้มีความทันสมัย เมื่อต้องเผชิญกับความท้าทายที่เพิ่มขึ้นกับมหาอำนาจทั้งสามชาติ ไม่ว่าจะเป็นจีน รัสเซีย และเกาหลีเหนือ ดังนั้นการทดสอบ F35 นักวิเคราะห์มองว่าจะพุ่งเป้าไปที่สองรัฐในเอเชียตะวันออก คาดว่าอาจจะเป็นจีนกับเกาหลีเหนือนั่นเอง นอกจากเครื่องบินรุ่น F35 แล้วที่สามารถใช้ได้กับ B6112 ยังมีเครื่องบินทิ้งระเบิดขนาดใหญ่รุ่นเก่าแก่อย่าง บี สอง Spirit และ บี ยี่สิบเอ็ด Raider ตลอดจน เอฟ สิบหก ซี และ เอฟ สิบห้า อี ที่สามารถใช้กับ บี หกหนึ่งหนึ่งสอง ได้เช่นเดียวกัน ภายใต้ข้อตกลงแบ่งปันนิวเคลียร์ของสหรัฐกับมหาอำนาจตะวันตกภายใต้พันธมิตรของนาโต้ที่ระบุว่า เอฟ สิบหก และ F สามสิบห้า ที่ติดตั้งในประเทศยุโรป สามารถที่จะติดตั้ง บี หกหนึ่งหนึ่งสอง ได้ในกรณีที่เกิดสงคราม